โอ้นะครับ
สิบเก้าก็สิเห็นบ่สิบเก้าลอตเตอรี่ตั้งสี่สองใบก็มันได้ใบหนึง
ครับ โอ้ครับ
สิบเก้านี่จะสองใบบ่เนี่ยนี่ชื่อมัน
ครับ
หรือมันเลขหนึ่งจะเป็นเลขศูนย์กลางอะไรเลย มันยังบ่ได้กำหยัง
ครับโอ้เข้าเต็มๆเลยเนาะ
เอาเต็มแล้ว
โอ้
บ่ขอไปเที่ยวแต่มัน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 ทำเขาเจ้าบ่ซื้อหลายใบเลยเขาเจ้าซื้อคนละ
ครับ
คนละห้าสิบบาทถึงมันอั้นนะ
ครับ
แล้ววันนี้มันนั่นนะ
อืม นมัสการครับปู่ครับ
มันเขียนอะไรกัน
โอ้อันนี้ฟันตองวดบ่นี่ครับ
อืม
โอ้อันนี้บ่หลายเนาะงวดนี้เนาะ
ต้องต้องต้องเฮ็ดเอา
ครับ
เอาหกสี่นั่นได้ก่อนจ้ะ
โอ้เอาหกสี่นำ
อืมแต่ไก่ยัง
ครับ โอ้นี่เนาะ
หกสี่ มันเน้นตัวนี้มัน
ครับ โอ้เน้นสี่หนึ่ง
อืม มันอาจจะเป็นศูนย์ก็
ครับ สี่หนึ่งโอ้เนาะ
มันเป็น มันเป็นแล้วก็มันเชื่อมากด้วย
ครับ
เจ้ามุ่นเป็นองค์เดียว เขาเจ้ารู้จักใช่ไหมนะ